นครปฐม รณรงค์ Kick-off การฉีดวัคซีน HPV เขตสุขภาพที่ ห้า เพื่อลดการเกิดโรคมะเร็งปากมดลูก ที่ห้องประชุมชั้น สอง อาคารวานิช โรงเรียนพระปฐมวิทยาลัย อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม นายแพทย์กิตติ กรรภิรมย์ สาธารณสุขนิเทศก์เขตสุขภาพที่ ห้า เป็นประธานเปิดกิจกรรมรณรงค์ Kick-off การฉีดวัคซีน HPV เขตสุขภาพที่ ห้า เพื่อลดการเกิดโรคมะเร็งปากมดลูก ซึ่งของเขตสุขภาพที่ ห้า ได้คัดเลือกจังหวัดนครปฐมเป็นผู้แทนเขตในการจัดกิจกรรม โดยมีนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดทุกจังหวัดในเขตสุขภาพที่ ห้า คณะผู้บริหารทั้งในส่วนกระทรวงสาธารณสุข กระทรวงศึกษาธิการ และกระทรวงมหาดไทย และคณะครูนักเรียนโรงเรียนพระปฐมวิทยาลัยเข้าร่วมกิจกรรม นายแพทย์วิโรจน์ รัตนอมรสกุล นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครปฐมได้กล่าวว่า โรคมะเร็งนับเป็นภัยคุกคามที่ร้ายแรงต่อสุขภาพคนทั่วโลก โดยองค์การอนามัยโลกรายงานว่าในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมา ทั่วโลกมีผู้ได้รับการวินิจฉัยผู้ป่วยมะเร็งรายใหม่ ปีละกว่า สิบแปด ล้านคน ในจำนวนนี้เสียชีวิตประมาณ สิบ ล้านคน และประมาณการว่าในอีก ห้า ปีข้างหน้าคือในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไป โลกจะมีผู้ป่วยมะเร็งรายใหม่ เพิ่มขึ้นมากกว่าปีละ ยี่สิบ ล้านคน มะเร็งปากมดลูกเป็นมะเร็งที่พบบ่อย เป็นอันดับสองในหญิงไทยที่อายุน้อยกว่า สี่สิบห้า ปี สาเหตุเกิดจากการติดเชื้อไวรัส หรือเชื้อไวรัส HPV ป้องกันได้ด้วยวัคซีน HPV ซึ่งมีประสิทธิภาพในการป้องกันมะเร็งปากมดลูก ในผู้ที่ยังไม่พบติดเชื้อมาก่อน อยู่ระหว่างร้อยละ เก้าสิบสามถึงเก้าสิบห้า ประเทศไทยเริ่มนำร่องการใช้วัคซีน HPV ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง วัคซีน HPV ขาดแคลนทั่วโลก ส่งผลให้ทำให้ประเทศไทยไม่สามารถจัดหาวัคซีน HPV จนกระทั่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประเทศไทยสามารถจัดหาวัคซีน HPV ได้ แต่ยังไม่ครอบคลุมทุกกลุ่มเป้าหมาย ดังนั้น ในที่ประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จึงมีมติเห็นชอบเรื่องแผนเร่งรัดการฉีดวัคซีน HPV ในกลุ่มเป้าหมายนักเรียนหญิงชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า จนถึงชั้นอุดมศึกษาปีที่ สอง เพื่อลดการเกิดโรคมะเร็งปากมดลูก ใน สิบถึงยี่สิบ ปีข้างหน้าได้ โดยกำหนดเป้าหมายการฉีด หนึ่ง ล้านเข็มภายใน หนึ่งร้อย วัน ตามนโยบายยกระดับ สามสิบ บาท และ ควิกวิน มะเร็งครบวงจร ปณิทัศน์มามีสุข นางสาวปณิดามามีสุข ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน